มาพี่เดี๋ยววันนี้จะรีวิวตัวนี้นะคะพี่ ชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะลูกค้าตัวนี้เซ็ตผ้ายืดวูลเวฟนะพี่ตัวนี้นะคะพี่รหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะตัวนี้จะเป็นโปรของรหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่งานสวยมากๆพี่ดูเนื้อผ้านะ เนื้อลูกไม้ค่ะ อย่างนี้นะ อันนี้ถ้าลูกค้าจะสั่งนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นรหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นอย่างนี้นะคะพี่ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งเกงนะเสื้อนะคะพี่ลูกไม้จะเป็นเนื้อสวยๆแบบนี้พี่แล้วก็กระดุมข้างหน้านะพี่แกะได้จริงเลยค่ะตัวนี้นะกระดุมสวยๆอย่างนี้แล้วก็แกะได้จริงทุกเม็ดอย่างนี้นะพี่ดูนะ คอคือสวยมากลูกค้าแขนก็ใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวนะตัวนี้งานของสาวอวบเหมือนเดิมนะ รายละเอียดนะคะพี่เสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบเก้านิ้วนะคะพี่ตัวนี้นะเป็น free size นะคะพี่เสื้อนะส่วนด้านหลัง สวยมากๆเลยตัวนี้รหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะผ้าเทพตัวเดิมนะพี่ผ้ายืดอูนเวฟนะเนื้อนุ่มนะคะพี่งานสวยเลยตัวนี้ อกหน้าผ้าเสื้อห้าสิบนิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบแปดไอ้ยี่สิบเก้านิ้วยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านิ้วนะพี่ ลูกไม้ข้างหน้านะคะพี่แล้วก็มีซับในอย่างดีตรงนี้นะตรงซับในตรงลูกไม้อย่างดีนะส่วนด้านหลังจะไม่มีซับในนะคะพี่เป็นผ้าเทพตัวเดิมซักไม่ต้องรีดตัวนี้ผ้าไม่ย้วยพี่ดูกางเกงก่อนกางเกงคือทรงสวยมากตัวนี้กางเกงเอวก่อนยืดสามสองค่ะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงอยู่ที่สามสิบเก้านิ้วนะคะพี่สะโพกกางเกงนะห้าสิบ ห้าสิบสองใส่ได้พี่แล้วมีกระเป๋าล้วงค่ะพี่ทั้งสองข้างใช้งานได้เลยนะพี่ตัวนี้เราให้โปรทั้งเซ็ตค่ะพี่ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะพี่ตัวนี้นะโปรสวยๆเลยโปรชุดเซ็ตตัวนี้ขอให้แค่สองเจ็ดเก้า พี่สองเจ็ดเก้าแล้วพี่ดูเนื้อลูกไม้นะ รหัสของตัวนี้จะเป็นดอเด็ก สองไอ้ดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่ตัวนี้นะสั่งย้อนหลังได้เลยนะรหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่โทรเบอร์ที่หน้าช่องนะพี่ แอด ไอ ดี หรือว่าโทรเบอร์ที่หน้าช่องตัวนี้จะเป็นรหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่ให้สองเจ็ดเก้าเนื้อสวยมากๆเลยสีนะคะพี่ดูสีนะสีนี้จะเป็นสี ส้มอิฐนะคะพี่ตัวนี้นะรหัสหนึ่งสองเจ็ดดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่ส้มอิฐค่ะพี่สองเจ็ดเก้าดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดค่ะพี่ตัวนี้จะเป็นสี กรมนะคะพี่รหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดจะเป็นสีกรมค่ะ อ่ะเดี๋ยวเลื่อนให้ดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะพี่สวยๆเลยพี่เป็นดำสนิทนะถ้าออกในกล้องมันจะจืดนิดนึงนะแต่งานจริงคือเป็นดำสนิทสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยพี่ดูงานนะทั้งเซ็ตนะคะพี่ขอให้โปรจากโรงงานสองเจ็ดเก้าสีดำนะคะพี่สีนี้ค่ะพี่ถ้า สีนี้นะจะเป็นสี ส้มชานะคะพี่รหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดสีนี้จะเป็นสีส้มชาลูกค้าจะจืดนิดนึงแต่เนี่ยออกเนี้ยสวยนะถ้าสีอ่อนกว่าตัวนี้จะเรียกส้มชาพี่ถ้าสีเข้มกว่านะคะพี่จะเรียกว่าสีส้มอิฐนะคะ แต่นะลูกค้าเดี๋ยวเอาเข้มกว่าให้ดู ตอนนี้ลูกค้าเข้มกว่าค่ะพี่จะเป็นสีส้มอิฐถ้าอ่อนกว่าตอนนี้จะเป็นสีส้มชานะคะพี่รหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดสองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะพี่ สองเจ็ดเก้าและสีสุดท้ายบนสุดค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะคะพี่ตัวนี้จะเป็นรหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดค่ะพี่โปรสอง เจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะพี่งานสวยมากๆพี่ดูนะลูกไม้อย่างดีเลยสีนี้สีเขียวขี้ม้าเซ็ตเขียวขี้ม้านะคะ รหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะเซ็ตเขียวขี้ม้าค่ะ รหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่เซตนี้จะเป็นเซตสีส้มอิฐนะคะพี่งานป้ายอย่างดีกระดุมแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่และเนื้อลูกไม้สวยมากๆเลยพี่ดูนะ งานสวยกางเกงคือทรงสวยมากเหมือนเดิมนะคะพี่แล้วก็ดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่สีส้มชาค่ะตัวนี้เป็นส้มชานะดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดตัวนี้จะเป็นสีกรมค่ะพี่ไอ้สีดำค่ะพี่ตัวนี้เป็นสีดำนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่ดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดให้แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะพี่ อ่า งานสวยทรงสวยมากๆตัวนี้ค่ะ มีทั้งหมดนะพี่มีทั้งหมดห้าสีนะคะถ้ารหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดจะมีห้าสีนะเดี๋ยวขอเรียงสีให้ใหม่นะจะได้ดูสีชัดๆนะคะ เดี๋ยวขอเรียงสีให้ใหม่นะ นี่ค่ะ ถ้ารับตัวนี้เป็นรหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นรหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะ แป๊บนึงนะคะลูกค้า ถามได้เลยนะคะพี่ถามได้เลยนะสองแบบนะคะพี่เป็นโปรชุดเซ็ตนะพี่ เป็นโปรชุดเซ็ตรหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่โปรแค่หนึ่ง ตัวนี้นะหนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่ สองเจ็ดเก้านะคะพี่ ถ้ารหัสอีกรหัสหนึ่งนะลูกค้าอีกรหัสหนึ่งตัวนี้จะเป็นรหัสดอเด็กหนึ่งสองห้านะคะพี่เป็นชุดเซ็ตเหมือนกันตัวนี้ก็จะให้โปรสองเจ็ดเก้าเหมือนกันเสื้ออกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบนิ้วนะความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วพี่แล้วทรงเขาสวยมากๆลูกค้าทรงเขาสวยมากๆแบบนึงนะขอเลื่อนกล้องให้ดูแขนมันก็สวยใส่สบายค่ะพี่ดูนะตรงนี้จะเป็นซับในหมดเลยผ้าดีเกรดดีมากๆค่ะส่วนด้านหลังเสื้อก็เป็นผ้าเหมือนเดิมนะลูกค้า เป็นแบบนี้นะคะพี่ผ้ายืดวุนเวฟนะผ้าใส่ยาวๆคุ้มๆและลูกไม้เนื้อข้างหน้าพี่เนื้อดีเนื้อละเอียดมากๆตัวนี้นะคะส่วนกางเกงพี่ดูทรงกางเกงคือสวยมากๆเอวก่อนยืดสามสิบสองกางเกงยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วสะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่ได้ตัวนี้จะเป็นรหัสดอเด็กหนึ่งสองห้านะคะพี่หนึ่งสองห้าให้โปรสองเจ็ดเก้าเหมือนกันจากปกติสามสิบห้าวันนี้ขอให้สองเจ็ดเก้าให้เป็นเซ็ตนะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะลูกค้าคุ้มมากๆทั้งเซ็ตนะคะพี่ พี่ได้เป็นเซ็ตสวยๆแบบนี้ไปเลยนะสองเจ็ดเก้านะคะพี่รหัสตัวนี้จะเป็นดอเด็กหนึ่งสองห้าถ้าพี่จะรับเซ็ตนี้พิมพ์ดอเด็กหนึ่งสองห้านะสีนี้เป็นสีเทานะคะพี่สีม่วงนะคะพี่แล้วก็มีเซ็ตสีดำค่ะ เซ็ตสีดำอืมลูกค้าใส่ได้จริงนะคะพี่มีสามสีนะตัวนี้นะเป็นเซ็ตที่สวยมากและขายดีมากๆลูกค้าตัวนี้ให้ หนึ่ง ให้ให้โปรสองเจ็ดเก้าเป็นรหัสดอเด็ก หนึ่งสองห้าแล้วตัวนี้เป็นรหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่ คอวีเป็นรหัสดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดนะถ้าตัวนี้หนึ่งสองเจ็ดนะคะพี่สวยมากๆค่ะตัวนี้คอกลมตัวนี้หนึ่งสองห้านะดอเด็กหนึ่งสองห้าคอตัวนี้ดอเด็กหนึ่งสองเจ็ดเป็นงานคอวีนะคะพี่ อยากดูเซตไหนพิมพ์ได้เลยค่ะพี่ อยากดูเซตไหนเพิ่มพิมพ์ได้เลยค่ะ สั่งซื้อนะคะพี่แคปรูปส่งบ้านเออแคปรูปนะคะพี่หรือเออแคปรูปหรือว่าจะไป add ไอ ดี ที่หน้าช่องก็ได้ค่าส่งจะเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายจะรับกี่ชุดก็ได้ถ้าเป็นเก็บปลายทางจะบวกหกสิบบาทนะลูกค้าจะเป็นแบบพร้อมโอนเอ้ยเป็นแบบเหมาจ่ายเหมือนกันค่ะลูกค้าเก็บปลายทางบวกหกสิบ แล้วก็ถ้าพร้อมโอนยี่สิบเก้าบาทเป็นแบบเหมาทั้งคู่เลยคุ้มมากๆนะคะพี่ พี่เจอกันรอบเที่ยงนะคะเดี๋ยวรอบเที่ยงเราจะมีไลฟ์ที่บ้านนะลูกค้าเดี๋ยวจะมีไลฟ์ที่บ้านนะอันนี้เราไลฟ์ที่ร้านเดี๋ยวเราตอนเที่ยงเราจะไปไลฟ์ที่บ้านนะคะลูกค้า ฝากกดติดตามด้วยนะขอบคุณค่ะพี่